หลังสงกรานต์เสร็จก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ทำความสะอาดรถก่อน เล่นน้ำรถขาวโพลนไปหมดเลยครับ ล้างแล้วก็เก็บเข้าอู่ก่อนครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ ทำให้เขาสะอาดดูดีหน่อยครับ ให้หล่อๆเหมือนเดิมครับผม นี่แหละใช้เขาก็รู้จักทำความสะอาดนะ ถ้าไม่ทำรถมันก็เก่าก็แก่นะครับ แต่อันนี้ถึงจะแก่แต่ก็แรงนะครับ 10 กว่าปีแล้วครับ แรงเสมอครับ รถคันนี้แรงแซงทางโค้งได้นะครับ โอ้ไม่ใช่แล้วครับพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่กล้าแซงแล้วครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับฉีดน้ำ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับพี่น้อง ทำตั้งแต่ต้นจนปลายไม่ทราบว่าจะเสร็จป่ะคลิปหนึ่งนะ ถ้าไม่เสร็จก็ต่อคลิป2แล้วกันนะครับ ล้างไปเรื่อยๆครับ ฉีดความสะอาด ชอบปั๊มนี่ครับแรงดี ครับ ทุกครั้ง ถ้ามีโอกาสจะมาปั๊มนะครับปั๊มล้างเองฉีดเองหยอดเอง น้ำออกเยอะแรงดีปั๊มแรงดีครับฉีดเนี่ยโอ้โหพุ่งกระจายนะครับ ฝุ่นไม่เกาะเลยครับ ครับ ก่อนเล่นสงกรานต์ก็มาล้างที่นี่ อัดคลิปปล่อยไปแล้วครับ โพสต์ไปแล้ว อันนี้คลิปที่2ครับ หลังเล่นสงกรานต์นะคลิปนี้ ก็เลยเอา มาล้างอีกครั้งหนึ่งครับ ทำความสะอาด ปีนี้เล่นสงกรานต์3 วันเลยครับเพราะว่าไม่ได้กลับต่างจังหวัดก็เลยพาเด็กๆครอบครัวเล่น ที่กรุงเทพนี้โอ้ปีนี้กรุงเทพคนเล่นเยอะจังครับ เยอะมากๆสนุกสนาน ทั่วหน้าครับ ปีนี้ก็มีฝนตกปรอยๆลงมานะวันที่2ไม่หนักไม่หนักวันที่2แต่วันที่3นี่ดิ เทลงมาแล้วครับครึ้มแต่เช้าเลยครับ จนถึงเย็นเลย นะ 3-4 โมง ครึ้มๆตกลงมาปรอยๆ มันก็ทำให้อากาศเย็นเล่นไม่ค่อยสนุกเลยครับ ถ้าไม่มีแดดเนี่ยเล่นน้ำจะไม่สนุกมันหนาวไวครับ ส่วนมากเขา จะใช้น้ำแข็งแช่ ถังกันเนาะ ฉีดน้ำ ล้าง สาดน้ำกันครับ ถ้าไม่เย็นมันก็ไม่สนุกครับเป็นน้ำอุ่นๆไปครับ น้ำเย็นๆสาดกันไม่สนุกสะดุ้งเลยนะครับ คนไหนง่วงนะครับ ร้องกรี๊ดกราดเลยนะครับ เล่นสงกรานต์ที่ไหนก็สนุกเช่นกันครับ ไม่ว่าอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดสนุกทุกที่แล้วครับทุกพื้นที่ ครับถ้าใจสนุกกายสนุกนะอยู่ไหนก็สนุกครับ สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วครับ นะแป๊บๆเดี๋ยวหยอดน้ำใส่โฟมก่อน ครับ นี่งั้นตู้หยอดน้ำเดี๋ยวเอามาใส่โฟมแล้วก็จะล้าง นะ ล้างทำความสะอาดอีกทีนึงครับ เดี๋ยวฉีดโฟม นะโฟมเขาก็หนาดีตรงนี้เป็นฟองดี ดูครับพี่น้อง ฟองแบบออกเยอะเลยนะครับ บางพื้นที่เขาจะใส่เป็นแบบเป็นน้ำเขาผสม โฟม น้ำยาน้อยไปมันก็เลยไม่ค่อยเป็นฟองแบบนี้ครับ มันฉีดไปแล้วมันเป็นน้ำละลายไปเลยครับไหลออก บางปั๊มเขาก็ คือว่าแหละเนาะคนเราทำเป็นธุรกิจไปหมดนะ เราก็เลือกเอาครับ เลือกได้ครับ ปั๊มไหนดีปั๊มไหนแรงปั๊มไหนน้ำเยอะเราก็ไปปั๊มนั่นแหละครับ อยู่ที่เราใช้เองเนาะ ครับ นี่แล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆครับฉีดรอบๆให้รอบๆนะแป๊บเดียวรอบแล้วครับโอ้โหแรงขาวพุ่งนะครับ เหมือนหิมะเลยนะ ครับดูเอาพี่น้อง ขาวมากๆเลยครับ นะขาวทั่วรถเลย นี่แหละแบบนี้แหละโฟมแบบนี้ล้างสะอาดดีครับพี่น้องไม่เป็นคราบด้วยนะ ครับผมล้าง ก่อนเล่นสงกรานต์สะอาดใสปิ๊งเลยครับพี่น้อง แต่รถผมมันเป็นแล้วรอยข่วนรอยอะไรเยอะรถเก่าเลยเนาะ ถึงจะเก่าแต่ก็แรงนะครับ รถไม่ค่อยได้ขับพี่น้อง10 กว่าปี รู้ไหมครับว่ากี่หมื่นโลแล้วครับ ไม่ได้ขับ ไปไหนเลยครับส่วนมากจะใช้รถบริษัทนะครับ ออกวันอาทิตย์ก็ไปซื้อกับข้าวกับปลานะไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพแล้วครับ เทศกาลกลับบ้างไม่กลับบ้างนี่แหละเป็นอย่างนี้แหละครับ นะไม่สะดวกเราก็ไม่กลับสะดวกช่วงไหนเราก็กลับนะครับ นี่แหละรถ10 กว่าปี 60,000 กว่าโลเองครับพี่น้อง 60,000 หน่อยๆนะ รถเครื่องยนต์อะไรเนี่ยยังแน่นเปี้ยเลยครับเพราะว่ารถไม่ค่อยจะได้ใช้งานเปลี่ยนแต่อะไรชำรุดเนาะ รถมันนานเราก็ต้องเปลี่ยนอะไร ครับ เบรกเบิกก็ยังไม่ได้ ล้างไม่เสร็จเลยครับพี่น้อง คลิปมันยาวไปเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ